อ่ะสวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ตั้มหกล้อดัมซิ่งสุรินทร์ Channel นะฮะ วันนี้พามาดูเจ้าสิทธิ์เอ้ย เจ้าไทยเจริญการช่างนะครับ คือ สองสี่ศูนย์เทอร์โบนะฮะ ตัวเต็มนะครับ อุ้มสามตัน ตู้สีหกฟุตนะฮะ ลูกตีลูกยี่สิบสี่ ไทยเจริญการช่าง ค่ายเก่าแก่ค่ายดังนะฮะ ขับเคลื่อนโดย คนขับ ช่างกึมนะฮะ ข้าวก็เริ่มทยอยสุก เป็น บางช่วงนะฮะ ส่วนราคาข้าวปีนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เจอรถใครก็ไม่รู้นะฮะ ยังไม่ ทำสีเลย ดูด้านหน้าก่อนนะครับ ว่าจะเป็นรถใคร ทีมงานนี้คุ้นๆนะฮะ โอ้ สาวแก้มแดงนี่หว่า สาวแก้มแดงรถเสีย อี คิว สั่งนะครับ ทรัพย์เจริญรำ ปอรุ่งเรืองทรัพย์ อืม ยังไม่ทำสีนะครับ เอาออกมาลุยกันเลย ช่วงนี้ก็ฤดูเก็บเกี่ยวข้าว จะ เพิ่งเริ่มมาถึงนะฮะ นี่ ส่วนคันนี้ก็คุ้นๆกันดีนะฮะ เจ้าร็อกกี้สีแดง ร็อกทั้งสามคันเลย ร็อกกี้สีแดงแรงฤทธิ์เสียยะนะครับ ดูดูด้านหน้าหล่อๆของเขาหน่อย อืม เสียยะ เจ้าตัวหายไปไหนเอ่ยเนาะเจ้าตัว ส่วนคันนี้ร็อกม่วงนะฮะ บอลหนองจังหรือว่าชายเป่าดัมซิ่ง นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะถอยรถไปก่อน
อันนี้ของเมื่อวานนี่นี่กินอยู่นี่น่ะมีคนเอาไปเลยเอ้า เออ เมื่อวานนี่ของเมื่อวานนี่กินอยู่นี่เสียคนจำได้อยู่
สีแดงลงไปก่อนนะ เมื่อกี้ผิดคิวครับ สีแดงแรงฤทธิ์ อายะนะฮะ เสียยะดัมซิ่งหรือว่ายะกระดอบลูทูธอะไรประมาณนี้แหละครับ กับอะไรรถเกี่ยว ข้าวของ สหพัฒนาหรือว่ายังไงก็ไม่รู้เนาะ ร่องรอยการถอยของใครก็ไม่รู้นี่ครับ นี่ ถอยลงมาจม เกือบตกทางนะตรงเนี้ย อ่ะเราไปดู ข้าว สวยๆของชาวไร่ชาวนาแถวนี้กันหน่อยนะฮะ ขอสอพัฒนา เลดทั้งคันนะฮะ ข้าวก็ ยังเขียวๆเลยนะครับพี่น้อง สงสัยยังไม่เต็มอุ้มนะ เกือบ น่าจะครึ่งครึ่งหนึ่งของอุ้มคันนี้แหละครับ บริเวณนี้ข้าวก็สุก นี่แหละ ส่วนฝั่งนั้นเจ้าของนาเขาทำอะไรกันเนาะ นะครับ เข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามและกดรูปกระดิ่งด้วยนะ กด subscribe นะครับ มีตรงอีโต้ subscribe ไปเลยให้ละเอียดไปเลย นะครับ แถวนี้เกี่ยวข้าวไร่ละสี่ร้อยห้าสิบนะฮะ ข้าวเบาเป็นข้าวเบา ก็ขอสิบห้านะครับ ราคาขาย ได้ยินมาว่า ตอนนี้อยู่ที่เก้าบาทห้าสิบสตางค์นะครับ แล้วแต่สภาพข้าว นะครับ ส่วนสำหรับคลิปนี้อยู่กับทีมงานบ้านยางโมอีนะฮะ เสียยะดัมซิ่ง กับอิคิวซัง คนอ้วนนะฮะ แต่เจ้าของรถอยู่ไหนยังไม่เห็นนะยังไม่เจอนะ โอ้มี อ่า ส่วนฝั่งนี้ก็มีผีบ้าหลงทางมาจากไหนก็ไม่รู้นะครับ ผีบ้าหลงทางมา ผีบ้าคนนั้นก็คือ ตีเล็กสายมันนะฮะ อ้าวหมดแล้วนะฮะ คนขับก็ น่าจะอายุเยอะแล้วนะครับประสบการณ์ผ่านมาหลาย หลายรุ่นนะครับทุกรุ่น อูขอสอพัฒนาสเต็ปตูดสั้นนะฮะตูดดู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 นะครับเลททั้งคัน ดูตูดนะครับ ไปแล้วไปเกี่ยวเจ้าไหนต่อ เกี่ยวตรงไหน สงสัยจะเกี่ยวของคู่หนึ่งแล้วกันนะครับ เจ้านี้เลยบ่